สวัสดีครับ นี่ คุณดูจอปูแซ่บแซ่บดูกล้องนู้นด้วย อ่าฮะอ่าฮะ ว้าวแล้วนี่ แฮกึน อือ อืมสถานีส้มตำแปดแปด แล้วดูนี่ฉีกออกมาแล้วเป็นเนื้อปูอย่างนี้นะ โอ้ my god อืม อืมอร่อยอ่ะ ปูเน้นๆเลยอ่ะ อืม
กรอบมากอ่ะ
กรอบอ่ะ อืมอันนี้แฮกึ่นกุ้งนะกุ้งนี่ปู อร่อย
ไปครับ
อร่อยบอกเลย ดูดิ โอ้โห
อร่อยครับ
เดี๋ยว ขอจอปูอีกรอบนึง
ปิดนี่ให้หน่อยปิดนี่ป่ะ